ทุกคนครับอย่างที่หลายคนรู้นะว่ารถผมเองเนี่ยมีฟิล์มติดมาอยู่แล้วผมไม่ได้เลือกเองนะผมซื้อมือสองมาใช่ป่ะวันนี้สบโอกาสดีฮะมีฟิล์มรุ่นใหม่ที่เขาเรียกว่าคาร์บอนเซรามิกมันดำเนี่ยจากอนุภาคคาร์บอนมันไม่ใส่สีลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้ได้นานไม่ซีดจางแถมยังเข้มนอกสว่างในคมชัดและกันความร้อนดีด้วยนาโนเทคโนโลยีอีกต่างหากเราก็เลยมาเปลี่ยนให้ทุกคนได้รู้กันพร้อมทดลองใช้งานจริงทั้งกลางวันและกลางคืนแบบจัดเต็มถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ทุกคนครับฟิล์มติดรถยนต์ที่วันนี้เนี่ยผมมาเลือกติดนะเขาบอกว่าเป็นฟิล์มเนี่ยที่ใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดในทุกการเดินทางนะกับฟิล์ม American Black Crystal จาก AA Window Film หลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักแบรนด์นี้แต่ต้องบอกว่าเขามีประสบการณ์เนี่ยในแวดวงฟิล์มติดรถยนต์เนี่ยมานานกว่า 15 ปีและถ้าใครเคยใช้บริการฟิล์มเขาเนี่ยจะรู้จักกันดีว่าเขาให้บริการที่ดีทั้งก่อนและหลังการขายและต้องบอกว่าฟิล์มที่เขานำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยเขามั่นใจฮะรับประกันคุณภาพนานสุดถึง 15 ปีนะเป็นเบอร์ต้นๆในตลาดกันเลยว่าแต่เฮ้ยรถผมหายไปไหนแล้วเดี๋ยวต้องรีบเข้าไปเลือกฟิล์มข้างในก่อนก่อนที่ช่างจะติดไปกันเลยครับ อ้าวเรามาเลือกฟิล์มกันเลยเฮ้ยโอ้ยมันเยอะขนาดนี้เนี่ยเราจะเลือกถูกไหมเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราให้สาวสวยครับประจำ A Window Film เนี่ยมาช่วยเราอธิบายด้วยตัวฟิล์มดีกว่านะสวัสดีครับคุณนัน
สวัสดีค่ะ
แหมที่นี่เนี่ยแค่ดูจากคนอธิบายเรื่องฟิล์มเนี่ยก็ไม่ธรรมดาแล้วนะฮะตัวไหนครับที่เราเห็นในฟิล์มเยอะแยะเนี่ยคือฟิล์ม American Black Crystal ฮะ
รุ่นนี้เลยค่ะลูกค้า
อ๋อรุ่นนี้เลยใกล้ๆมือเลย
American Black Crystal ใช่ค่ะ
นะฮะตัวนี้จุดเด่นมันเป็นยังไงบ้างครับ
ฟิล์มชุดนี้นะคะก็คือเป็นเทคโนโลยีนาโนผสมกับคาร์บอนค่ะลูกค้าก็คือกันความร้อนได้ดี
ครับ
ความการมองเห็นเนี่ยชัดเจนเลย รับประกัน 15 ปีค่ะพี่
กี่ปีนะครับ
15 ค่ะ
15 ปีทุกคนคือถ้าลูกเกิดตอนซื้อรถปีนี้เนี่ยลูกจบม.3
<laughs> ใช่
อ่ะถึงเพิ่งหมดการรับประกันนานมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าฟิล์มตัวนี้เองเนี่ยเขาบอกว่าใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าคาร์บอนเซรามิกใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันแตกต่างจากฟิล์มเซรามิกทั่วไปยังไงครับ
ก็คือฟิล์มเซรามิกทั่วไปนะคะ ไม่ได้เป็นเทคโนโลยีนาโนผสมคาร์บอนของเราเนี่ยจะกันความร้อนได้ดี ความเคลียร์ในการมองเห็นเนี่ยชัดเจนค่ะลูกค้าใช่
และเขาบอกว่าสีที่เราเห็นเนี่ยมันมาจากการผสมอนุภาคคาร์บอนซึ่งเป็นสีดำเนี่ยลงไปในนี้เลย
ใช่ค่ะพี่
นะมันไม่ใช่การย้อมสีฟิล์มมันก็อยู่ได้นานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่อยู่ได้นานค่ะ
โอ้
รับประกัน 15 ปี ก็คือเรารับประกันเรื่องสีซีดด้วย
เลยกล้ารับประกันนาน
ถ้าลูกค้าสีฟิล์มซีดเนี่ยเข้ามาที่ aa window film ได้เลย
นะฮะแต่มีปัญหาติดต่อคุณอันเนี่ยไม่ว่าผ่านไปกี่ปียังสวยเหมือนเดิมนะ
ค่ะ
<laughs> ฟิล์มเซตนี้เนี่ยมีให้เลือกทั้งหมดกี่ความเข้มครับ
มีอยู่ 3 ความเข้มนะคะใช่
3ความเข้ม
50% 60% แล้วก็ 80% ค่ะพี่
แต่นี่ส่วนตัวออฟเองนะออฟเนี่ยไม่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยดูจากเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวเพราะว่าเคยให้มีประสบการณ์นะ
ค่ะ
ฟิล์มเนี่ยที่เซลล์แถมมาให้บอก80 80ได้มาปุ๊บมืดตึ๊บเลยฮะกลางคืนมองไม่เห็นต้องไปลอกออก
ค่ะพี่ก็คือฟิล์มแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้ออะค่ะพี่ก็คือเราดูที่แสงส่องผ่านเป็นหลักก็ได้เพราะว่าแสงส่องผ่านแต่ละยี่ห้อเนี่ยไม่เท่ากันอย่างฟิล์ม 80% เนี่ยค่ะของเราเนี่ยจะแสงส่องผ่านอยู่ที่
ครับ ครับ
5% ใช่ใช่พี่
5% เพราะนั้น 80 ของแต่ละยี่ห้อเนี้ยแสงส่องผ่านอาจจะไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน ใช่ค่ะพี่
เราดูตัวเลขจากแสงส่องผ่านจะชัดเจนกว่า
ชัดเจนกว่าค่ะพี่ยิ่งแสงส่องผ่านตัวเลขน้อยก็คือความเข้มก็จะเข้มขึ้น
โอ้โหจริงๆยืนนี่เห็นผลเลยนะ
ค่ะ
คือตรงนี้เขาไม่ติดฟิล์มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่
แสงเนี่ยจะรู้เลยว่ามันมีความร้อนๆนิดนึง
ค่ะ
นะเมื่อเช้ายิ่งเมื่อเช้าแดดส่องเนี่ยยิ่งร้อนเลยตอนนี้เนี่ยไอ้ฟิล์มมันช่วยกันความร้อนได้ดี
<laughs> ร้อนค่ะ ค่ะ
พอสมควรเลยนะแล้วก็สีโทนมันออกดำเนาะ
ใช่ค่ะพี่โทนดำค่ะ
นี่เป็นแบบนี้เลยแต่ถ้าใครอยากได้ฟิล์มรุ่นอื่นที่ไม่ใช่ตัว American Black Crystal ก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไปเลือกกันได้ฮะสำคัญที่สุดฮะจะมาติดวันนี้ยังไม่ถามเลยราคาเท่าไหร่ครับคุณอัน
ถ้าเป็นเก๋งเล็กนะคะราคาอยู่ที่
ครับ
20,000 ค่ะพี่เก๋งกลางอยู่ที่ 22,000 แล้วก็เก๋งใหญ่อยู่ที่ 24,000 ค่ะ
เก๋งเล็กก็อย่างพวก City Vios
ซิตี้ใช่ค่ะพี่เก๋งกลางก็จะเป็นพวก Civic ค่ะถ้าเก๋งใหญ่ก็พวก
Civic Altis
Accord Camry ใช่ค่ะ
Camry โอ้ราคาเริ่มต้น 20,000 ได้ประกันถึง15 ปีนะ
15 ปีเลยค่ะ
แต่ที่สุดครับมาเนี่ยแหมคุณอันขอส่วนลดได้ไหม
ได้ค่ะพี่ตอนนี้เราลดอยู่ที่ 40% เลยค่ะ
40 ให้ออฟคนเดียวหรือให้คุณผู้ชมด้วยครับ
ให้คุณผู้ชมด้วยค่ะลูกค้า
ให้คุณผู้ชมด้วย
ใช่
นะฮะส่วนลดนี้ได้ตลอดไปนะคุณอัน
ถึงสิ้นเดือนมกราคมค่ะ
อ๋อคือยังให้นานนะตั้งแต่วันที่ปล่อยคลิปนี้จนถึงสิ้นมกราคม
ค่ะพี่ ใช่ค่ะเผื่อลูกค้าออก
พศอะไรครับพศ
2568ค่ะพี่
จะเป็นพศเดี๋ยวไปอีก10 ปีโอ้ก็ลูกค้าที่ซื้อรถช่วงปลายปีท้ายปีอะไรเงี้ยเนาะก็ตัดสินใจกันได้
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะยังเข้ามาติดได้ใช่ค่ะ
นะครับแล้วถ้าใครสนใจนี่ติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ที่เพจ AA Window Film ได้เลยค่ะลูกค้า
ก็สำนักงานใหญ่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่เส้นเลียบด่วนรามอินทรานะคะจะอยู่ช่วงประดิษฐ์มนูธรรมระหว่างซอย3กับซอย5ค่ะพี่
ครับ ก็ถ้าลงทางด่วนโชคชัย4ก็อยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆ
ใช่ ใช่อยู่ใกล้ๆเลยค่ะ
ฝั่งเดียวกับ Central Eastville แต่ว่าถึงก่อนนะถึงก่อนถ้าต่างจังหวัดก็สอบถามได้ว่าเขามีตัวแทนที่ไหนบ้าง
เซ็นทรัลอีสต์วิว ใช่ ใช่ ใช่ค่ะสอบถามได้ว่าเรามีตัวแทนจำหน่ายที่จังหวัดไหนบ้างที่ไหนบ้างเนี่ยค่ะเข้ามาสอบถามที่เพจ
ครับ
AA Window Film ได้เลย
หรือถ้าอยากติดจากโชว์รูมก็ลองถามเขาก็ได้เทสลาเนี่ยควรจะเลือกฟิล์มเบอร์ไหนดีครับต้องถามผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ค่ะ <laughs> ถ้าแนะนำนะคะพี่ถ้าเทสลาโมเดล
ครับ
Y เนี่ยลูกค้าที่จะติดกันเยอะก็คือบานหน้าอยู่ที่ 60% ใช่ค่ะพี่ประตูคู่หน้าเนี่ยจะอยู่ที่ 80% ใช่ใช่ค่ะพี่
60% 80 เอาเข้มหน่อยเนาะกันความร้อนดีครับ
ในส่วนของ3บานหลังกับซันรูฟที่มันจะมีสีที่กระจกอยู่แล้วเนี่ยค่ะพี่เราจะแนะนำลูกค้าว่าติดที่
ครับ
50% ก็พอเพราะว่าเวลาเราติดทับเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะพี่สีมันจะไปใกล้เคียงอยู่กับประตูคู่หน้าที่เราติด 80%
อ๋อเพราะมันมีความเข้มดำมาจากโรงงานอยู่แล้ว
ใช่ค่ะพี่
นะครับแล้วราคาที่บอกเมื่อกี้รถออฟมีฟิล์มเก่าอยู่แล้วลอกฟิล์มออกเสียตังค์เพิ่มไหมครับ
ไม่เสียค่ะลูกค้ารวมเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่เสีย โอ้โหบริการดีขนาดนี้ประทับใจสุดๆอ่ะไปเดี๋ยวเราเอารถเนี่ยไปติดฟิล์มกันเลยขอบคุณครับคุณอัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ครับเราเนี่ยก็ลอกฟิล์มเก่าออกเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมบอกว่าช่างเนี่ยอย่าเพิ่งติดฟิล์มใหม่เข้าไปนะครับเพราะอยากจะขอเนี่ยมาลองดูก่อนนะว่าตอนที่รถเนี่ยไม่เห็นฟิล์มไม่มีฟิล์มอะไรเลยเนี่ยมันมีมุมมองทัศนวิสัยยังไงบ้างเพื่อเปรียบเทียบหลังติดตั้งทุกคนเนี่ยได้เห็นกันแบบชัดๆนะครับก่อนอื่นอยากจะบอกว่ากระจกรถเนี่ยแบบเดิมที่เราเห็นเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการกรองแสงแล้วระดับหนึ่งนะอย่างที่เราเห็นนะครับอันนี้นี่กระจกรถเทสลาเดิมๆเลยสังเกตว่าครึ่งคันหลังเนี่ยมันจะเป็นแบบ privacy glass อันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มนะลอกออกเรียบร้อยแล้วเห็นปะมันมีความเข้มความอ่อนอยู่แล้วนะครับและเพื่อให้เราเลือกฟิล์มได้แม่นยำขึ้นเนี่ยไม่ให้มันทึบหรืออ่อนจนเกินไปเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยเขาอุปกรณ์เข้ามาอันหนึ่งนะเป็นตัวเครื่องเอาไว้วัดแสงว่าแสงเนี่ยส่องผ่านเท่าไหร่จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยจะชอบเลือกฟิล์มตามเบอร์ใช่ป่ะ40 60 80แต่จริงๆนะครับถ้าอยากให้แม่นยำเนี่ยเราต้องดูว่าเปอร์เซ็นต์ที่แสงส่องผ่านได้เนี่ยมันส่องผ่านได้กี่เปอร์เซ็นต์อันนั้นแหละฮะมันถึงบอกความทึบของตัวกระจกเราได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลองวัดให้ทุกคนได้รู้กันว่าเป็นยังไงนะครับเริ่มจากบานหน้าก่อนดีไหมบานหน้านี้แน่นอนส่วนใหญ่จะใสสุดนะครับอ่ะลองหนีบเข้าไปแปะ นี่ครับ VTL เอ้ย VLT นะฮะค่าแสงส่องผ่านเนี่ยอยู่ที่ 79% แปลว่ามันกรองแสงเนี่ยแสงแดดเนี่ยจากธรรมชาติไปได้ 21% กรอง UV ได้ 100% เลยเฮ้ยกระจกเขาตัดแสง UV จริงๆนะครับอันนี้บานหน้านะแสงส่องผ่านก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับกรองออกไปนิดเดียวมาบานข้างครับ บานข้างคู่หน้า อันนี้ครับ 73% ก็จะกรองออกไปเยอะนิดนึงเยอะกว่ากระจกบานหน้านี่ประมาณ 5% เขาก็ดีไซน์มาแบบนี้เพราะว่าบางประเทศเนี้ยคนขับรถเขาไม่ติดฟิล์มกันนะครับมาถึงบานนี้ครับบานที่ทึบที่สุดคือบานคู่หลังเห็นป่ะเนี่ยเปิดให้เห็นเลยนะครับลองดูมือผมดิโอ้โหแทบไม่เห็นเลยนะฮะทึบจัดๆเลยนี่ลองเตะเข้าไปดูแปะ นี่ครับ แสงส่องผ่านเหลือแค่ 22% เท่านั้นมันทึบอยู่แล้วมากๆเพราะฉะนั้นใครเลือกฟิล์มครับอย่าลืมนะเราต้องคำนวณปัจจัยนี้เข้าไปด้วยเช่นถ้าฟิล์มเรากรองแสงได้ 50% มันก็ต้องบวกเนี่ยค่าฟิล์มเดิมที่มันกรองแสงเข้าไปอีกมันจะยิ่งทึบเข้าไปอีกอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าใครไม่แน่ใจที่นี่ครับเขามีเครื่องแบบนี้เนี่ยสามารถเอาไว้วัดเนี่ยฟิล์มเดิมของเราได้ด้วยว่าฟิล์มเดิมของเราเนี่ยเข้มเท่าไหร่เผื่อบางคนอยากจะรู้ไงเราช่วยคำนวณได้นะหรือรวมถึงในตอนที่ลอกฟิล์มออกแล้วเนี่ยอยากจะรู้ครับว่ากระจกเราเนี่ยเดิมมันเข้มอยู่แล้วกี่เปอร์เซ็นต์เราจะได้เลือกฟิล์มเนี่ยเพื่อติดตั้งไปแล้วเนี่ยไม่ให้มันทึบจนเกินไปนะครับเพื่อให้กลางคืนเนี่ยเรายังมองเห็นชัดเจนได้อยู่นะอันนี้ก็สามารถมาคุยกับเขาได้แต่จริงๆแล้วนะหลังจากผมลองวัดดูแล้วเนี่ยฟิล์มที่พี่เขาช่วยเลือกเนี่ยเฮ้ยแม่นมากก็เขาว่าเชี่ยวชาญนะครับเพราะว่าพอกะได้แล้วว่าลูกค้าแบบนี้ต้องการฟิล์มประมาณแบบไหนนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยใครที่เอารถมาลอกฟิล์มออกนะครับช่างเนี้ยเขาใช้เวลาลอกได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งช่างก็บอกลอกแป๊บเดียวครับพี่นะผมมันลอกนานบ้างนะเพราะปกติไม่ค่อยลอกครับทำเองนะส่วนใหญ่นะ ว่ากันแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอเนี่ยเอารถเนี่ยกลับไปช่างก็ติดฟิล์มดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าติดฟิล์มเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ทุกคนครับที่รถเราติดฟิล์มเสร็จแล้วฮะนอกเหนือจากฟิล์มเราได้นี่มาด้วยฮะรถเงาวับเนี่ยสภาพเหมือนใหม่เลยเขาล้างรถให้เราด้วยนะเพื่อเป็นการแบบขจัดพวกคราบน้ำยาพวกเนี้ยเพิ่งเคยเห็นที่แรกเลยนะติดฟิล์มเสร็จล้างรถให้ด้วยเราลองมาดูกันเลยฮะสังเกตเห็นนะความมืดนอกที่เราเห็นดุดุดำดำแบบนี้ใครชอบฟิล์มดำถูกอกถูกใจแน่นอนที่เราเห็นนะฮะเป็นแบบนี้เลยนะและลองดูทางด้านในนะครับลองเปิดให้ดูเป็นแบบนี้ นะครับนี่ให้เห็นเนี่ยความโปร่งจากข้างในเนี่ยกล้องลองส่องไปดูตรงนี้ สังเกตเห็นได้เลยเห็นป่ะเฮ้ยมันมีความใสเนี่ยความเคลียร์มองออกไปเห็นแบบนี้เลยแต่อยากจะบอกทุกคนครับว่ากระจกที่เพิ่งติดฟิล์มอย่าเพิ่งเปิด7วันนะเพราะต้องรอให้ฟิล์มเนี่ยมันเซ็ตตัวและแห้งติดกับกระจกก่อนนะครับและผมแนะนำว่าให้จอดกลางแจ้งตากแดดบ้างเพื่อให้น้ำยาเนี่ยที่อยู่ระหว่างชั้นฟิล์มกับตัวกระจกเนี่ยมันระเหยเนี่ยมันออกไปได้ไวขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคอันนี้บานหน้านะที่เราเห็นนะครับอันนี้คือเบอร์ 80 ที่แสงส่องผ่าน 5% มาดูบานนี้ครับบานหลัง จากเดิมเนี่ยกระจกเนี่ยมันดำอยู่แล้วฮะติดฟิล์มเข้าไป นี่มันพอดีอ่ะ เขาแนะนำได้โอเคเลยแล้วลองดูดิ มองออกไปอย่างนี้นะมองด้านนี้ดูเห็นเนี่ยความเคลียร์ของกระจกมันนะเดี๋ยวขออนุญาตปิดบานหน้าก่อน นี่ให้เห็นชัดๆชัดๆไปเลยนี่ เห็นเลยใช่ป่ะว่าเป็นยังไงนะครับ พอเลือกฟิล์มปุ๊บมันก็ match กันพอดีมันก็มีความเข้มเพิ่มขึ้นเนี่ยจากทั้งตัวเนื้อฟิล์มกับตัวกระจกเดิมที่มันดำอยู่แล้วนะครับนี่สติกเกอร์เขาแปะไว้ให้แบบนี้เลยนะครับก็อย่าเพิ่งไปเปิดกระจกกันนะว่ากันแล้วเนี่ยเราเนี่ยลองเห็นนะครับเทียบกันกับตอนที่เราจอดรถก่อนติดฟิล์มนะสังเกตได้เลยว่าเอ้ยมันกรองแสงแดดดีขึ้นเอาจริงๆเนี่ยทัศนวิสัยในการขับขี่ตอนกลางวันเนี่ยมันก็ดีขึ้นตามไปด้วยมันไม่ล้าสายตาขับรถเนี่ยได้นานยิ่งขึ้นนะฮะรวมถึงเนี่ยการรับประกันคันนี้เขาจะมีบัตรรับประกันให้เราด้วยรับประกันนาน15ปีอย่างที่เขาบอกกันไว้ว่ากันแล้วฮะขับบนถนนจริงเจอแสงแดดจะเป็นยังไงทดสอบ Easy Pass ปุ๊บมันเนี่ยไม่บล็อกสัญญาณจริงไหมใช้ง่ายจริงไหมเราไปลอง test กันเลยครับ และตอนนี้ครับเราก็เอารถเนี่ยออกมาลองขับรีวิวแล้วกลางวันนะแดดจ้าอย่างนี้นะฮะตัวรถบอกว่าข้างนอกเนี่ย36 องศาเราจะลองอย่างแรกกันเลยฮะคือการขับขึ้นทางด่วนกับการใช้ Easy Pass ว่าฟิล์มตัวนี้มันไม่บล็อกสัญญาณเนี่ยจริงตามที่เขาบอกหรือเปล่านะซึ่งนี้เป็นคุณสมบัติเด่นนะฮะของฟิล์มเซรามิก เราลองไว้ตรงนี้ห่างๆเนี่ยบนมือผมเลยนี่ เอาไกลๆอย่างนี้เลยนะเอาให้รู้กันไปเลยว่าเข้าได้หรือเปล่านะนี่ เห็นแล้วพี่รปภ.เนี่ยยืนรออยู่แล้วนะ นี่ลองเข้าไปติดไหม เฮ้ย ทุกคน ห่างขนาดนี้ดูดิ เอ้ย นะนี่สบายเลยแบบนี้ใช้คีย์การ์ดเข้าหมู่บ้านนะง่ายๆหลายคนมีปัญหาไงเวลาติดเนี่ยการเข้าหมู่บ้านใช่ป่ะมันมักจะแบบสัญญาณเนี่ยอ่อนกว่าเนี่ย Easy Pass ที่ซ้ำไปแบบนี้ไม่ต้องกลัวแล้วเข้าหมู่บ้านง่ายไม่บล็อกสัญญาณนะครับพูดถึงเนี่ย feeling ของตัวฟิล์มนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยเทียบกับฟิล์มชุดเก่าที่ใช้ซึ่งต้องบอกว่าเป็นฟิล์มพรีเมียมเนี่ยราคาหลายหมื่นบาทเลยที่เจ้าของเก่าเนี่ยเขาติดมานะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ย ความใสความคมชัดของตัวเนื้อฟิล์มเนี่ย ไม่แตกต่างกันเลยนะเอาจริงๆเนี่ยอันนี้มันมีความแบบใสๆเพราะว่าทุกคนอย่าลืมนะถ้าฟิล์มเราเพิ่งติดเนี่ยมันมีชั้นของไอ้น้ำยาเช็ดกระจกอะไรเนี่ยที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยข้างในชั้นฟิล์มมันยังมีอยู่เนี่ยมันทำให้ฟิล์มเนี่ยขุ่นนิดนึงด้วยซ้ำไปต้องรอมันระเหยไปก่อนประมาณสักสัปดาห์แรกแต่เนี้ยเห็นได้ชัดเลยว่ามันยังใสได้ขนาดนี้กับการขับกลางวันเนี่ยเฮ้ย ไม่ธรรมดาเลยนะที่อยากให้ทุกคนเห็นและลองดูความมืดนะครับลองดูดิ ข้างในมองออกไปข้างนอกนี่ขนาดเลือกฟิล์ม 80 นะแสงส่องผ่าน 5% ครับออกไปเนี่ยสบายๆดูดิมองกระจกมองข้างแล้วสีเนี่ยมันเข้มดำดุอย่างนี้เลยนะฮะให้มองไปข้างหน้า ข้างหน้าเนี้ยโอ้ยใครที่แบบสายตาไม่ดีฮะสายตาฝ้าฟางโดนความรักบังตาอะไรอย่างเงี้ยนี่เห็นได้ชัดเจนดูดิอันนี้ขนาดข้างหน้าเขาบอกว่าเป็นฟิล์ม 60 ใช่ป่ะครับแสงส่องผ่านได้ประมาณสัก 23% ก็ยังเห็นได้ชัดโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าทัศนวิสัยเนี่ยโอเคเลยนะมันทำให้การขับตอนกลางวันเนี่ยมาดูง่ายขึ้นปกติเนี่ยผมต้องใส่แว่นกันแดดตลอดเวลานะอันเนี้ยยังโอเคอยู่นะ แสงแดดเนี่ยตอนบ่ายประมาณสักบ่ายสองแบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยความร้อนภายในห้องโดยสารเป็นยังไงลองมืออังๆครับโอ้ยฟิล์มบานหน้าเห็นชัดมากก่อนหน้านี้เอามือบังเนี้ยมันมีไอร้อนเข้ามานะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ยิ่งบานข้างเนี้ยโอ้ยเย็นเจี๊ยบเลยไม่ต้องพูดถึงนะสบายหายห่วงเนี่ยนะครับตอนนี้ข้างนอกก็ 35-36 องศานะเรื่อยๆสบายๆชิลๆบานหลังเนี่ยอยากให้เห็นด้วยซ้ำไปนะบานหลังเนี่ยอย่าลืมนะว่าเราติดฟิล์มใสสุดของเขาเพราะว่ากระจกมันเนี่ยมันทึบเข้มอยู่แล้วลองดูดิฮะการเห็นข้างนอกเนี้ยเฮ้ยใสสว่างแบบนี้เลยแต่พอลองออกไปยืนข้างนอกปุ๊บส่องเข้ามาเอ้ย นะเป็นแบบนั้นเลยเขาบอกว่าเนี่ยนั่งเปลี่ยนชุดในรถได้เลยคนข้างนอกเนี่ยมองไม่เห็นนะฮะทำได้จริงไหมเดี๋ยวเราเนี่ยไปเทสกันให้ดูเบื้องต้นนิดนึงดีกว่า และนี่ครับคือการทดลองเสี่ยงชุดครั้งแรกบนรถคันนี้นะแม่งเสียวๆเนี่ยมันจะเซ็กซี่เกินไปวะทุกคนเราเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อคุณผู้ชมอยู่แล้วอ่ะไปฮะลองดูเลยนะนี่ข้างนอกนะครับนี่ขนาดจอดตอนกลางวันนะเวลาประมาณสักบ่าย 2:30นะครับแสงเป็นแบบนี้นะไปละเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนชุดให้ดูครับแล้วเป็นยังไงลองดูจากกล้องนะว่าเห็นหรือเปล่า นี่เดี๋ยวให้ดูนะว่าจากข้างในเนี่ยมองเห็นออกไปข้างนอกยังไงนะ นี่เราเปิดเผยเนี่ยตากล้องเนี่ยให้เห็นเลยนะ เนี่ย ข้างในเนี่ยเห็นออกไปข้างนอกเนี่ยเป็นแบบนี้ ชัดเนี่ยเคลียร์นะทั้งคันในอย่างนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อนิดนึงนะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วแท้แดมเบาๆฮะเปลี่ยนแค่เสื้อ <laughs> แหมรอดูสิว่าเปลี่ยนอะไรนะฮะว่ากันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองขับกันต่อดีกว่า อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะพูดถึงคือเรื่องของตัวเนื้อฟิล์มว่าสีมันเป็นยังไงหลายคนเนี่ยไม่ค่อยสนใจแต่พอมาติดปุ๊บเฮ้ยสวยไม่สวยชอบไม่ชอบเนี่ยเพิ่งจะมารู้ตัวเมื่อสายเกินไปก็มีกันเยอะนะฮะฟิล์มเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีเฉดอมม่วงนะฮะมีเฉดแบบอมเขียวอะไรเงี้ยแต่ถ้าฟิล์มพรีเมียมสมัยนี้เขาฮิตกันก็คือนี่ฟิล์มแบบอมดำเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าฟิล์มเนี่ยมันโทนดำแบบนี้เลยแต่ต้องบอกว่าตัวกระจกครับดั้งเดิมที่ติดมาจากโรงงานเนี่ยมันเป็นกระจกตัดแสงมันออกโทนเนี่ยสีอมเขียวอยู่แล้วนะอย่างที่เราเนี่ยให้ทุกคนได้ดูกันไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมปุ๊บมันก็จะมีความดำเข้มแล้วก็ติดเขียวนิดนึงจากกระจกเดิมๆอยู่แต่มันไม่ไปเพิ่มความเขียวของกระจกให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโทนสีที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นโทนสีที่ใกล้เคียงความเป็นจริงนะครับผมลองถ่ายรูปดูเนี่ยเห็นสีเมฆเนี่ยชัดเจนนะยังออกโทนฟ้าอยู่ในขณะที่ถ้าเกิดเราติดฟิล์มบางตัวเนี่ยแล้วเราถ่ายรูปออกมาในรถเนี่ยรู้เลยกระจกเขียวปึ๊ดเลยนะฮะถ่ายออกมาเนี่ยเห็นได้ชัดเจนนะอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เทคนิคลับนะครับในการติดฟิล์มเนี่ยของหลายคนเลยนะครับคือการดูแลรักษาช่วง7วันแรกอันนี้สำคัญมากนะครับห้ามเลื่อนกระจกขึ้นลงนะเพราะตัวเนื้อฟิล์มเนี่ยยังยึดกับกระจกได้ไม่ดีครับมีโอกาสที่เราเลื่อนกระจกปุ๊บปั๊บเงี้ยฟิล์มจะหลุดจะร่อนเนี่ยก็มีอยู่บางทีเขาไม่รับประกันด้วยนะเราต้องไปเสียค่าติดกันใหม่นะทุกคนอีกเรื่องหนึ่งคือเราอยากจะให้เนื้อฟิล์มเนี่ยไอชั้นน้ำข้างในที่เขาฉีดไปเนี่ยให้มันยึดกันเนี่ยในการเลื่อนฟิล์มอะไรเงี้ยมันแห้งไวขึ้นแนะนำครับ7วันแรกเนี้ยจอดตากแดดสักนิดนึงนะเพื่อให้แบบน้ำยาเนี่ยมันระเหยออกได้ไวขึ้นง่ายขึ้นนะครับตอนติดมาแรกๆเนี้ยอาจจะมีฟองเนี่ยเป็นจุดน้ำเม็ดน้ำอยู่ข้างในเนี่ยไม่ต้องกังวลไปนะเดี๋ยวจอดรถตากแดดสัก7วันเนี่ยก็หายแล้วก็ใครครับที่ติดกล้องหน้ารถนะอย่าเพิ่งไปติดนะครับประมาณสัก2สัปดาห์ถึงเดือนหนึ่งค่อยไปติดไม่อย่างนั้นเนี่ยมันมีโอกาสครับที่ฟิล์มมันจะย้อยมันจะห้อยออกมาหลุดออกจากกระจกเนี่ยเพราะน้ำหนักกล้องเนี่ยมันเยอะมากอันนี้ก็ต้องระวังกันให้ดีนะครับ
อีกข้อสังเกตหนึ่งเนี่ยที่เราเจอหลังจากติดฟิล์มคันนี้แล้วนะครับผมมีโอกาสได้เอารถไปจอดในปั๊มนะลงไปแวะซื้อกาแฟเนี่ยกลางแดดเปรี้ยงๆเลยพอกลับเข้ามาบนรถเฮ้ยมันไม่ร้อนอย่างที่คิดและทำให้เราเนี่ยเปิดแอร์แป๊บเดียวครับห้องโดยสารเนี่ยก็เย็นทั่วถึงหมดแล้วแบบนี้นอกจากความร้อนห้องโดยสารที่น้อยลงแล้วนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือมันจะช่วยประหยัดพลังงานตัวรถด้วยไม่ต้องเปิดแอร์เร่งแอร์เนี่ยแข่งไปตัวรถเนี่ยเย็นฉ่ำกันรอบคันนะครับอันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยอีกเรื่องหนึ่งคือตัวฟิล์มเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาขับรถตอนกลางวันกลางแจ้งเนี่ยนะครับผมมันทำให้การมองเห็นออกไปข้างนอกเนี่ยได้ง่ายคอนโซลเนี่ยไม่สะท้อนกระจกเยอะแยะอย่างที่คิดนะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้นะเราก็รอเพื่อทุกคนนะฮะเพื่อมาทดสอบในตอนกลางคืน ซึ่งเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยอยากจะรู้และก็สงสัยกันมากนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติฟิล์มมันใช่ป่ะเข้มนอกสว่างในแต่กลางคืนแล้วเนี่ยมันจะสว่างแบบที่เขาบอกหรือเปล่านะโดยเฉพาะใครหลายคนเนี่ยสายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันนี้เลยที่ทุกคนเห็นลองดูดิเอาจริงๆนะ feeling ของผมอะรู้สึกได้เลยว่าฟิล์ม American Black Crystal เขาเนี่ยเฮ้ยมันเคลียร์จริง แต่ต้องบอกทุกคนว่าต้องแยกกันก่อนนะฮะระหว่างความเข้มกับความชัดนะความเข้มเนี้ยมาเป็นไปตามเนื้อฟิล์มที่เราเลือกนะครับถ้าเราเลือกเนี้ยฟิล์มเข้มมากแน่นอนนะมันเหมือนประมาณว่าใส่ฟิลเตอร์ในสีดำลงไปนะฮะสังเกตเห็นนะสองบานนี้กระจกเห็นป่ะมันก็จะมีความเข้มเนี้ยที่ไม่เท่ากัน แต่ความชัดนะฮะมันคือความใสความเคลียร์เนี่ยอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าฟิล์มที่มีคุณภาพดีเนี่ยมันจะแบบใสเคลียร์มากๆเลยเหมือนกระจกใสกิ้งเลยแบบนั้นนะซึ่งสังเกตได้เลยดูดิความใสสังเกตนะจากหลอดไฟเห็นป่ะมันชัดมากๆอ่ะแล้วลองไปดูข้างหน้าลองหันไปดูนะครับจะเห็นได้เลยดูดิเห็นมองทางไหมเฮ้ยมันโอเคนะอ่ะเดี๋ยวใครหลายคนจะมองไม่เห็นขออนุญาตปิดไฟห้องโดยสารนะครับปิดไฟหลังคา นี่ให้เห็นทางข้างนอก เฮ้ยถนนน่ะย่านราชพฤกษ์กัลปพฤกษ์นะฮะไฟเนี่ย LED ไฟถนนเนี่ยมีเป็นแบบนี้เลยลองดูดิไม่เชื่อฮะสังเกตไฟจากพวกป้ายโฆษณานะฮะด้านในคลิปอ่ะจะเห็นได้ว่ามันมีความสว่างมากกว่าปกติอันนี้เห็นชัดเจนมากๆอ่ะลองหันกลับมาดูด้านข้างฮะฝั่งคนขับเอาแบบนี้เลยมืดๆได้เห็นกันเลยนี่ครับ ลองดูดิ ไฟถนนเนี่ยมีแค่นี้ไม่ได้สว่างมากเลยแต่ดูเห็นเนี่ยข้างนอกเคลียร์ใสเห็นรถที่ขับผ่านมาเห็นกระจกมองข้างเนี่ยได้ชัดเจนอันนี้แหละฮะคือคุณสมบัติของเขานะกับฟิล์มตัวนี้นะครับ รีวิวตามสไตล์ที่สุดทั้งทีนะครับเราเลยพยายามหาที่มืดเป็นพิเศษเนี่ยเพื่ออยากให้ทุกคนเห็นว่าถ้าข้างนอกเนี่ยมันมืดลงอีกขั้นหนึ่งเนี่ยมันยังเข้มนอกสว่างในเห็นคมชัดอยู่หรือเปล่านะฮะอันนี้ลองปิดไฟห้องโดยสารนะ ให้ทุกคนเนี่ยเห็นข้างนอกชัดๆเลยนี่ความมืดของมันดูดิแทบไม่มีแสงเลยนะและถ้ามองเนี่ยสองบานคู่กับบานหน้าครับให้เห็นชัดๆเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าการมองเห็นจะประมาณนี้โดยเฉพาะด้านหน้ารถครับทุกคนลองมองไปไกลๆจะสังเกตเห็นว่ามันมืดจริงๆมืดตึ๊บเลยแต่ข้างในเนี่ยนะครับใกล้ๆตัวรถมันยังมีไฟ daytime running light เนี่ยพอเห็นเนี่ยสว่างอยู่นิดนึงในกล้องเนี้ยเห็นสว่างกว่าความเป็นจริงด้วยซ้ำไปนะครับถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองเปิดไฟหน้าให้ดูตึ้ม นี่เห็นชัดเลยไฟหน้าสว่างจัดๆแบบนี้โอ้โหนี่ขนาดเป็นฟิล์มเนี่ยความเข้มระดับกลางของเขานะครับเบอร์ 60 แสงส่องผ่าน 23% เนี่ยยังเห็นได้ชัดแบบนี้และใสมากๆอ่ะลองมองกระจกมองข้างครับผ่านฟิล์มเนี่ยทึบ แสงส่องสว่างได้แค่ 5% นะครับลองดูดิ เอ้ยมันเห็นชัดเนี่ยเห็นง่ายแบบนี้อยู่อันนี้แหละครับทั้งหมดเนี่ยคือการทดสอบของฟิล์ม American Black Crystal นะครับที่พวกเราชาวที่สุดเนี่ยอยากจะลองทุกคนได้เห็นกันตามฉบับคนใช้จริงนะฮะขออนุญาตเปิดไฟห้องโดยสารนะเดี๋ยวมองไม่เห็นหน้านี่เป็นแบบนี้นะครับถ้าเทียบกันกับฟิล์มที่ผมเคยใช้นะต้องยอมรับว่าเจ้าตัวนี้เอ้ยมันใสเนี่ยมันเคลียร์เข้มนอกสว่างในเนี่ยตามที่เขาบอกจริงๆตามสไตล์ของฟิล์มคาร์บอนเซรามิกนะครับ
และทั้งหมดนี้ครับคือที่สุดพาทุกคนเนี่ยมารีวิวนี่เลยครับฟิล์มคาร์บอนเซรามิกนะฮะ American Black Crystal จาก AA Window Film ที่เขาผสานเทคโนโลยีนาโนเซรามิกกับคาร์บอนเข้าไปด้วยกัน ได้ฟิล์มที่แบบดำดุเข้มแบบนี้ฮะข้างในเนี่ยยังให้ความสว่างกันความร้อนได้ดีนะฮะและเขาบอกเขากล้าในการันตีคุณภาพนานถึง 15 ปีอีกด้วย ใครเคยใช้บริการเขาจะรู้ดีว่า AA Window Film เนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเรื่องฟิล์มติดรถยนต์เนี่ยมาอย่างยาวนานนะฮะมากกว่า 15 ปี อยากให้คนเนี่ยได้มาลองสัมผัสนะด้วยตัวเอง อันนี้ผมติดจริง ลองรีวิวจริงทั้งกลางวันและกลางคืนที่เห็นกันชัดๆไปเลยนะฮะย้ำอีกทีนึงเพียงแต่คุณบอกว่าเป็นผู้ชมจากที่สุดนะครับรับไปเลยส่วนลดเนี่ย 40% ราคาเริ่มต้นนะราคาเต็ม 20,000 บาทนะกับรถซิตี้คาร์นะราคาเนี่ยลดไปเนี่ยเหลือเพียง 12,000 บาท ราคาดีมากๆ และอย่างคันนี้ครับ Tesla Model Y เนี่ยราคาเต็ม 24,000 บาทใช่ป่ะลด 40% ฮะเหลือเพียง 14,400 บาทเฮ้ยได้ฟิล์มเนี่ยคาร์บอนเซรามิกรอบคันนะฮะและรับประกันนานถึง 15 ปี แต่ว่าราคานี้ยังไม่รวมซันรูฟนะครับซันรูฟก็ขึ้นอยู่กับไซส์ตัวรถอีกทีหนึงว่าจะคิดยังไง แต่ถ้าลอกฟิล์มเก่าเขารวมให้แล้วด้วย ไม่ธรรมดาเลยใครสนใจก็ติดต่อเขาได้นะฮะทางเพจทางไลน์ทางอะไรเงี้ยติดต่อเขาได้ทุกช่องทางอย่าลืมนะว่ามาจากผู้ชมช่องที่สุดนะครับและถ้าคุณชื่นชอบคลิปแบบนี้ฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปใจพวกเราด้วยวันนี้ผมออฟขอลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายแม่ขอไป test ฟิล์มต่อมันใสเคลียร์จริงๆเลยนะครับทุกคน